พยายามพยายามจะออกเปิดประตูเองด้วยจ้า เก่งมาก ลูกชายแม่ เปิดแล้วเปิดแล้ว เราก็นึกว่าลมพัด ที่ไหนได้ลูกชายฉัน ฉลาดกว่าหมาอีกนะคะเนี่ยแค่เห่าไม่ได้ ไปแล้วไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปบ้านตรงข้าม วิ่งไปนู่น โอ้โหทำยังไงต่อทำยังไงต่อ เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ ยูเทิร์นยูเทิร์นกลับลูกกลับกลับ กลับ ไปไหนไปไหน ตกท่อหรือเปล่า นั่น อุ้ย เพื่อนบ้านใจดี เพื่อนบ้านใจดี หาใหญ่เลยว่าบ้านไหน เจอเพื่อนบ้านใจดี นั่น โดนตี โดนแม่ตีแน่ ถ้าเห่าได้นะ ไอ้